เผด็จการในภูมิภาคเนี้ยเขารู้ นะครับว่าเวลาเขาทุบแล้วเนี่ยเขาก็แค่ค่อยๆปล่อยอำนาจแบบนี้แล้วเขาก็อยู่ต่อโดยการไปเปลี่ยนแปลงกฎหมาย
อ่า
อ่า
อืม
ขณะที่แอฟริกา รัฐประหารปุ๊บใช่ไหมเพื่อนฝูงไม่ครบเลย
อ่า ไม่ครบเลยนะแทรกแซงด้วยพี่
นะ ใช่ประนามด้วยของเราเนี่ยก็ทำได้แค่นี้ก็คือ
อ่า ช่วยกันอวย
ครับ
ว่าเออขอให้
โอ้ยพี่แต่อันนี้
ขอให้นู่นขอให้นี่ไง
ถ้าถามผมนะนี่เจ๋งมากแล้วนะ
อืม
นี่เจ๋งมากแล้วนะ
อืม
อืม
ครับ
นะฮะก็ได้แต้มไปครับส่วนพี่ไทยอยู่ไหนฮะ
อยู่บ้านล่าสุดครับคุณดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเดินทางถึงกรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียแล้วเพื่อร่วมการประชุม ในฐานะผู้แทนพิเศษของนายกรัฐมนตรีหาทางออกสถานการณ์ความรุนแรงในพม่าแล้วก็มินอ่องหล่ายก็เดินทางถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของสายๆวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
นะฮะ นะฮะแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะว่าทำไมนายกรัฐมนตรีเราถึงไม่ไปนะฮะแก
คืองานนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ประยุทธ์ไม่ไปนะครับมีทั้ง
ดูเตเต้ไม่ไป
ดูเตอร์เต้ไปแล้วก็ลาวก็ไม่ไปสามประเทศ
ออลาวก็ไม่ไปนะฮะ
ในอาเซียนไม่ได้ไปนะครับ
นะฮะแล้วก็ท่านนายกเองนะครับ ในเพจ Facebook นะฮะประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็โพสต์ข้อความระบุนะครับว่า ยี่สิบสี่ เมษายนนี้จะมีการประชุมผู้นำอาเซียนนะฮะที่สำนักงานเลขาธิการอาเซียนที่จาการ์ตาโดยมีนะครับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลามนะฮะในฐานะประธานอาเซียนในปี หกสิบสี่ เป็นองค์ประธานซึ่งวัตถุประสงค์หลักของการประชุมก็เพื่อแสดงบทบาทสร้างสรรค์ของอาเซียนสร้างสรรค์นะฮะในการร่วมกันหาทางออกและช่วยพม่าให้สามารถกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติได้โดยเร็ว
อืม
และขณะเดียวกันก็จะเป็นโอกาสนะครับสำหรับการหารือประเด็นสถานการณ์ในภูมิภาคและระหว่างประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะโอ้ยรู้หมดเลยอะแต่ทำไมไม่ไปอะ
เออ
นะฮะ
ห่วงคนไทย
ห่วงคนไทยมาก
นะ
ห่วงมากเลยกลัวมาก
โอ้แล้วแกบอกว่าเนี่ยเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในขณะนี้ จำเป็นนะฮะทำให้ผมจำเป็นต้องติดตามและบริหารจัดการอย่างใกล้ชิดจึงไม่สามารถเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวได้ด้วยตัวเองแต่มอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเข้าร่วมประชุมในฐานะผู้แทนพิเศษของนายกรัฐมนตรีและฝากข้อเสนอที่เป็นประโยชน์นะครับไปชี้แจงต่อที่ประชุม ซึ่งทางนายกรัฐมนตรีลาวและประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้เข้าร่วมด้วยนะเนื่องจากสถานการณ์โควิดในประเทศเช่นกันไม่ต้องหาพวกแล้วฮะ
อืม อืมไม่แต่ว่าคราวนี้เนี่ยในการประชุมล่าสุดออกมานะครับวอชิงตันโพสต์เมื่อรายงานเมื่อไม่กี่นาทีนี้เองบอกว่าเอ่อเอ่อหกชาติอาเซียนที่ร่วมประชุมในครั้งนี้
โอ้โห
กดดันไปยังผู้นำเมียนมาเรียกร้องให้ยุติการฆ่าประชาชนแล้วก็ปล่อยตัวนักโทษการเมืองในทันทีอันนี้โจโกวิโดโดพูดนะครับ
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเอาจริง
เออ
เอาจริงส่วนดอนพูดอะไรฮะ
ไม่ไม่มีไม่ไม่มีเลยฮะ
ไม่ได้มีข้อเสนออะไรที่เป็นอะไรนะสร้างสรรค์เหรอ
เดี๋ยวนะ เออ
ฮะ
อืม นี่
วันนี้ขอไปพาดพิงคนอื่นหน่อยนะผมถึงดอนเนี่ยสมัยพวกเราเด็กๆจะมีนักร้องคนหนึ่งใช่ไหมชื่อ
ฮะ ดอนจมูกบานแหละ
ดอนสอน
ดอนสอน
เอ้ยไม่ใช่ดอนสอน
ระเบียบ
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 เก้าล้านความระกำ
นี่เก้าล้านความอะไรนะ
ระกำ
อรกรรม
พวกผมอยู่ดีผมก็นึกถึงเพลงนี้แบบลอย
นะฮะ นะ
อืมอืม
ขึ้นมาในหัว
ฮะโอ้
อืม
มากเลย
เมื่อกี้ผมได้ยินเป็นอะไรนะ
อืม
เอาใหม่ที่พี่เชื่อเลยนะ
ดอนสอนระเบียบ
เพลงอ่ะ
ก้าวร้านความระกำ
อ๋อ
ไม่ใช่ระยำใช่ไหม
กรรมไม่ใช่
<laughs> นี่ผมอุตส่าห์จะไม่พูดแล้วนะ
<laughs> ผมเข้าใจไปเป็นแบบนั้นจริง
อ๋อ
<coughs> ไม่แต่คราวนี้เนี่ยงานนี้เราได้เห็นบทบาทของอินโดนีเซียอย่างมากในการที่จะโชว์ความเป็นผู้นำอาเซียนนะ
ครับ ครับ
ก็ไม่เป็นไรฮะ
ฮะ
ฮะ
และก็นี่ฮะนะรัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียนะครับเอ่อ
ครับ ครับ
เอ่อเรตโนมาซูดีบอกเลยนะครับว่าในการประชุมครั้งนี้จะต้องออก agreement ให้ได้
ฮะ
อืม
ในการที่จะ ให้ประชาชนพม่า
ครับ
อ่า
หลุดพ้นจากสถานการณ์อันตึงเครียด
เฮ้ย พี่เก๋มันมากเพราะถ้าออกได้นะนี่ก็จะแปลว่าไอ้ชุดวิธีคิดแบบอาเซียน minus X จะใช้ไม่ได้ต่อไป
ครับ
อ่า
แล้ว ไม่จำเป็นต้องมี consensus แต่ต้องเป็นประชาธิปไตย
อืม
โอ้โหนี่จะก้าวหน้าขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ทำเถอะครับอินโด
เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะ
มันจะทำให้ไอ้ภูมิภาคเฮงซวยเนี่ยฮะมันเดินไปข้างหน้าได้อีก
ฮะ
อืม
ไกลเลยทีเดียวถ้าคุณ
คือ
อืม
ก้าวผ่านในสิ่งนี้ไปได้
อืม
ผมกำลังคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อาเซียนถ้ากล้าทำได้ถึงขั้นนั้นนะผมเริ่มจะเริ่มสนใจอาเซียนเพราะตอนนี้ผมเป็นอาเซียน
อืม
skeptic ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ผมก็เป็นอยู่แล้วผมสอนเรื่องนี้ทั้งวิชาเลยนะ
คือมันมันไม่ไหวผมไม่เคยสนใจเรื่องนี้เลยอ่ะผมรู้สึกว่าแบบ
อ่านเคสไหนล้มเหลวหมดแต่ว่าเคสเนี้ยน่าสนใจอยู่
คือกลายเป็นว่าประเทศที่ผลักดันเรื่องนี้หนักที่สุดเนี่ย
อืม อืม
นะครับคืออินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียและสิงคโปร์
อืม
ใช่
คือมาเลเซียสิงมาเลเซียอินโดนีเซียยังน่าสนใจสิงคโปร์ไม่เอาด้วยกับเขาเว้ย
เขาต้องเอาแต้มพี่
อืม
มันคือการ
ใช่
ใช่
เอาแต้มในการเมืองระหว่างประเทศฮะ
ในการเมืองระหว่างประเทศเพื่อจะได้มีบทบาทคนเวลาอย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ย
ไม่แต่ธรรมดาสิงคโปร์เขาไม่ค่อยแตะเรื่องการเมืองอะ
ไม่แต่ว่าอย่าอย่าลืมซิ
ใช่ไงแต่พี่รู้ว่าเป็นประเทศแรกที่ออกมาประณามพม่านะ
น่าสนใจว่ะ น่า
ใช่
ออกมาประหารรัฐประหารใน
สนใจว่ะ
ไม่แต่อาจารย์อาจารย์
พม่านะ
เออ
พี่อย่าลืมว่าตอนนี้สิงคโปร์กำลังกลายเป็น จุดหมายที่หลายคนหลายประเทศในโลกมองอย่าลืมว่าการ
ครับ
summit ระหว่างทรัมป์
ครับ
กับ คิมจองอึนก็เกิดขึ้นที่สิงคโปร์
อืม
คือและยิ่งยิ่งนโยบายการต่างประเทศที่เรียกว่าลุกมาทางเอเชียกลับมาแบบของไบเดนเนี่ย
ครับ
ไพวอตใช่ไหมอืม
สิงคโปร์ก็จะต้องมีบทบาทในภูมิภาคนี้
ครับ
ใช่เขาจะต้องทำตรงนี้พี่เพราะเขารู้ว่าตอนนี้โลกมันจะค่อยๆหันกลับอ่ะเป็นขวา
อีกแล้วไง อืม
อ่า
น้อยลงนะผมไม่กล้าบอกว่าเลิกเป็นขวานะแต่อาจจะเป็นขวาน้อยลง
ใช่ อืม อืม
แล้วผมคิดว่าสิงคโปร์ต้องเก็บแต้มตัวนี้
อืม
นะฮะและอย่าลืมทุกวันนี้นี่แหละฮะคือแต้มเพราะอย่าลืมเขาเป็น financial center
ครับ
ของโลกถูกไหมฮะ
อืมอืม
เขาต้องการที่จะบอกว่าการเป็น financial center อย่างเดียวไม่พอแล้วแต่เขาจะต้องมีเกียรตินะแล้วผมคิดว่ามีความเชื่อมั่นใช่ไหมฮะให้กับทุกคนว่าเขาเป็นรัฐที่คำนึงถึงหลักการในเรื่องสิทธิมนุษยชนและสิ่งเหล่านี้ไว้เป็น
ใช่ คือ
มันแสดงออกถึงการที่เขา แสดงภาวะของความเป็นผู้นำได้แล้วพี่
อืม
คือคล้ายๆกับพอพอ
พอตอนนี้มัน
โต
ได้
มีการล่ม
แล้วอะโต
เรื่องได้
สลายของ
แล้วอะ
ราวก็
ฮ่องไม่ไม่มันมีการล่มสลายของฮ่องกงขึ้นมาด้วยไง
อ่าใช่
มันเลยทำให้สิงคโปร์ต้องพยายามที่จะ
อยากแฮปมากอยากแฮป
อืมอยากแฮปจุดนี้
เพราะฮ่องกงมันใหญ่กว่าสิงคโปร์ไงและสิงคโปร์มันก็จะดึงตรงนี้ออกมาให้ได้
เออ อืม
อ่า
เพราะว่าพวกฮ่องกงมันหนีมันหนีไปไหนมันหนีไปสิงคโปร์เยอะ
เป็นจุดขายใหม่ เป็นจีนก้าวหน้าเป็นจีนก้าวหน้าไป
อืม ครับ
นะ
และก็ทำให้
อ่า
Amnesty International นะครับออกแถลงการณ์แล้วก็ส่งจดหมายเปิดประเด็นถึงอาเซียนแล้วก็ประเทศสมาชิกอาเซียนว่าโอกาสที่มินอ่องหล่ายเดินทางไป
ควรจะจับซะเลยนะ
ทางอินโดในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ต้องมีการ สอบสวนมินอ่องหล่ายนะครับในฐานะที่อาเซียนเนี่ยเป็นรัฐ
อ่า นะฮะ
ภาคีของอนุสัญญาต่อต้านการทรมานแห่งสหประชาชาติ แล้วก็อินโดนีเซียเองก็มีพันธกรณีตามกฎหมายที่ต้องดำเนินคดี
ครับ
นี่ไง
หรือว่าส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนเมื่อ
ในข้อหาอาชญากรรมต่อมนุษยชาติเลยนะฮะ
ใช่
อืมแล้วก็ Amnesty International ระบุนะครับผลลัพธ์ร้ายแรงจากการทำรัฐประหารในพม่านับเป็นแบบทดสอบใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาเซียนนะฮะเรียกร้องให้กลุ่มระดับภูมิภาคแห่งนี้ให้ความสำคัญเร่งด่วนนะฮะกับการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของประชาชนในพม่าและป้องกันไม่ให้สถานการณ์นั้นเลวร้ายลงและอย่าลืมนะครับสิ่งเหล่านี้อยู่ในกฎบัตรอยู่แล้วแต่เราถนัดอยู่แล้วนี่ฮะ
<coughs> อืม อืม ใช่
อืม
อะไรที่เขียนอยู่ว่าไม่ทำ
หลับตาข้างหนึ่ง อืม
นะฮะ
อืม
อุ้ยถ้าจับมินอ่องหล่ายไปจากอินโดนีเซียนี่คงสนุกมากเลยนะพี่
จับที่นู่นเลยใช่ไหม
จับไปเลยส่งไปเฮกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
นะฮะ
ครับอ่าแล้วก็ที่เอ่อกรุงจาการ์ตาครับ มีรายงานนะครับว่าตอนนี้เนี่ยใช้ตำรวจกว่า สี่พันสามร้อย นาย
อืม
ในการอารักขาแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยของการประชุม
อืม
อาเซียนในครั้งนี้ เพราะว่ามีการรวมตัวประท้วงของชาวพม่าในประเทศอินโดนีเซียครับ
นะฮะ นะครับมีการชูสามนิ้วและถือป้ายข้อความว่าอาเซียนต้องการเลือดอีกไหมตัดสินใจถูกแล้วใช่ไหมนะฮะและนายอันโตนิโอกูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติหรือ
อืม อืม
ยู เอ็น เรียกร้องให้บรรดาผู้นำชาติอาเซียนช่วยหยุดยั้งนะครับไม่ให้สถานการณ์มิคสัญญีในพม่าเลวร้ายลงไปมากกว่านี้และหากเป็นไปได้ ควรเป็นผู้นำในการช่วยภารกิจทางมนุษยธรรม ให้และให้เข้าไปในพม่าด้วย
อืม
นะฮะรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติพม่าหรือ เอ็น ยู จี นะฮะแถลงเรียกร้องให้ตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลเข้าจับกุมนะครับ มินอ่องหล่ายนะฮะบนเวทีดังกล่าวฐานก่อการรัฐประหารและสั่งปราบปรามพลเรือนผู้ประท้วงต่อต้านและมีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า
โอ้โห
เจ็ดร้อยสามสิบแปด รายและจับกุมไปแล้วกว่า สามพันสามร้อย ราย
อันนี้เขาเขาประชุมที่ไหนกันนะฮะ
จาการ์ตาพี่
จาการ์ตาไงครับอินโดนีเซีย
โอ้โหแสบนะ
เออ
แสบเลยแหละจาการ์ตาเนี่ยเพราะว่าเขาคงปล่อยให้ชุมนุมอยู่แล้ว
อ่า
นะครับแล้วจาการ์ตาธรรมดาเนี่ยจริงๆมันต้องมีข้อมูลอีกเซตนะฮะผมเคยผมเคยไปร่วมนะที่จาการ์ตาเนี่ยมันจะเป็นชุมนุมประชุมอาเซียนเนี่ยแล้วมันจะมีภาคประชาชน
อืม อ่า
เขาชุมประชุมคู่ขนาน
โอ้โอ้คือจาการ์ตาเขาเข้มแข็งมาแล้ว เอ็น จี โอ
แล้วแล้วตัวตัวประธานาธิบดีเองเนี่ยจะไปเปิดอันนั้นด้วย
อ่า
ใช่ใช่
อืม
อ่าคือไปคู่
เขาเรียก track สาม
เออไปคู่กันเลย
อ่า ก็คือเขาจะประชุมและให้ความสำคัญกับเขาเรียกว่า track สามเพราะว่าบ้านเราเนี่ยจะเอาแต่
อ่า
track หนึ่งใช่ไหมก็คือผู้นำ
อ่า
สอง
track สองคือข้าราชการ
ภาคธุรกิจ
อ่า
ภาคธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
track สามเนี่ยประชาสังคมเราไม่เคยให้
ภาคประชาชนเนี่ย
ใช่
ความสำคัญแต่อินโดให้
โอ้อันนี้เนี่ยเอออันนี้เนี่ยมันงานนี้
อินโดให้ และและอย่าลืมว่า
ก็คือลากมาตบกลางสี่แยกอ่ะ
และ และอย่าลืมว่าว่าที่ที่ตั้งของอาเซียนก็อยู่ที่อินโดนีเซียด้วย
ครับ ฮะ
ล่าสุดครับสิงคโปร์หล่ออยู่แล้วครับ
ฮะ
นี่ฮะ
อืม
ลีเซียงลุงออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาบอกว่าหลังจากได้คุยกับมินอ่องหล่ายแล้วนะครับมินอ่องหล่ายยอมรับที่จะให้มีการตั้งเป็น
ครับ ครับ
humanitarian เอ่อ ทีมของอาเซียน
อืม
เข้าไปในเมียนมา
ฮะ
อืม
เออ เอาสิ
เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวธรรมดาไม่มีอะไรเพราะนี้ไม่มีอะไร
เออ
เนี่ยอันนี้เข้าไปตรวจอย่างเดียว
เพราะว่า มันเป็นดีเบตปกติของพม่ารอบที่แล้วก็เป็นอย่างนี้เพราะว่า
อืม
ถ้าเอาพวกนี้เข้าไปอ่ะดีกับรัฐบาลเพราะว่ารัฐบาลไม่ต้องไปแบกภาระคนจน
อืม อืม
แต่ว่าเพราะว่ามันก็เป็นคำถามไงว่าไอ้ประเทศประเทศที่อยากจะช่วยเหลือเนี่ยถ้าไม่ช่วยเขาเลย
อืม
ใช่ไหมคนที่เดือดร้อนก็คือคนชั้นล่าง
อืม
ใช่ไหม
อืม
อืม
แต่นี้เอาเข้าไปเนี่ยรัฐบาลทหารก็แปลว่าส่วนหนึ่งต้องยอมรับรัฐบาลเขาไงไม่งั้นเขาไม่ปล่อยให้เข้าไป
อืม อืม
มันเป็นเกมซึ่งไม่ง่ายในการตัดสินใจฮะ
อืมไม่แต่ว่าดีซุนลุงก็พูดว่าสิ่งที่รัฐบาลเมียนมาต้องทำแล้วก็คือพูดต่อหน้ามินอ่องหล่ายบอกว่า
นะฮะ
you have to cease violence and release political prisoners
ก็แต่นี้มันเป็นเรื่องปกติไงก็คือ เผด็จการในภูมิภาคเนี้ยเขารู้ นะครับว่าเวลาเขาทุบแล้วเนี่ยเขาก็แค่ค่อยๆปล่อยอำนาจแบบนี้แล้วเขาก็อยู่ต่อโดยการไปเปลี่ยนแปลงกฎหมาย
อ่า
อ่า
อืม
ขณะที่แอฟริกา รัฐประหารปุ๊บใช่ไหมเพื่อนฝูงไม่ครบเลย
อ่า ไม่ครบเลยนะแทรกแซงด้วยพี่
นะ ใช่ประนามด้วยของเราเนี่ยก็ทำได้แค่นี้ก็คือ
อ่า ช่วยกันอวย
ครับ
ว่าเออขอให้
โอ้ยพี่แต่อันนี้
ขอให้นู่นขอให้นี่ไง
ถ้าถามผมนะนี่เจ๋งมากแล้วนะ
อืม
นี่เจ๋งมากแล้วนะ
อืม
อืม
ครับ
นะฮะก็ได้แต้มไปครับส่วนพี่ไทยอยู่ไหนฮะ
อยู่บ้าน
อ่า
อยู่ หายไปใน
เราไม่เห็นเนี่ย
<laughs> ซอกหลืบ
นี่นะ งานการประชุมครั้งนี้นะเราได้เห็นความชัดเจนของทั้งสิงคโปร์ของทั้งอินโดนีเซีย
นะฮะ
แต่ที่ของไทย
โอ้พี่แล้วเรื่องของการที่จะส่ง envoy อะไรเข้าไปเนี่ยฟิลิปปินส์เขายืนยันเสนอข้อเสนอตัวนี้ด้วยเมื่อกี้อ่านในข่าว
ใช่
คือฟิลิปปินส์บอกว่าเอาด้วยกับไอ้แผนนี้
ไทยไม่ไทยไม่ได้พูดเลยนะ
คือเขาเรียกอะไรนะดูเตอร์เต้ไม่ไปก็ยังไม่ไม่ไปก็ยังมีบทบาทหน่อย
ส่งลูกน้องไป นะ
อืม
นะฮะของไทยห่วงประคนไทย
อืม
นะฮะ
ใช่
คนไทยเคยถามคนไทยหรือยัง
แล้วตัวลงหัวของไทยหรือว่าไม่ไม่ไม่ประทับไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์
ถามคนไทยหรือยัง
นะฮะ
นะ
เรื่องของเรื่องคือไม่อยาก
ไม่
มีปัญหา
ไม่อยากทิ้งประเทศไทยเหรอฮะ
ไม่ใช่ถ้าไปกลับมาโดน
ไม่จะลอยตัว
อ๋อ
ไม่กลับมากลับโดนกักตัวนะ
คือหนึ่งฮะ ถ้าคนอื่นเขากดดันอยู่และตัวเองนั่งจ่องก็แปลว่าเป็นพวกพม่า
อืม
ถูกไหมฮะถ้าไปบี้พม่าก็แหมเดี๋ยวบัวสันหลังวา
เนี่ย
อืมไม่แต่ว่าทุก
งั้นงั้นไม่ไปเลยดีกว่า
ไม่แต่ว่าทุกข่าวที่ออกมาเนี่ยนะฮะก็จะบอกว่าไทยแลนด์ไม่มาจะมี
เบี้ยว
อ่า
อยู่ในนั้นทุกข่าว
นี่เมื่อกี้เช็คออนไลน์นี่เขามีฉายาใหม่นะฮะ
อะไรฮะ
อะไรฮะ
ของคนประยุทธ์นะ
ว่า
อะไรฮะ
ประยุทธ์จันโอชาสปุตนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
อ่ะโอเคครับ